สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมจะมาคุยกันถึงเรื่องสำหรับบอนสีที่มีใบเรียวยาวนะครับผมที่เป็น ไม้กลายมาจากบอนสีฮองเฮานะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งความยาวของเพิ่นนะครับผมว่า ความยาวของเพิ่นนะครับเวลาเพิ่นเต็มฟอร์มนะครับผมจะประมาณไหนนะครับผมทุกท่านซึ่งบอนตัวนี้นะครับ เป็นบอนที่ผมหลงใหลมากๆเลยนะครับผมเนื่องจากชื่อเพิ่นเพาะนะครับผมเนาะแล้วก็ เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผม เมื่อเราว่างๆนะครับนั่งมองใกล้ๆนะครับผมมันก็จะมีสี แดงออกเข้มนะครับผมทุกท่านที่เป็น ออกน้ำตาลเลยแหละครับผมทุกท่านใบมันวาวมีความเรียวยาวนะครับผม เมื่อเพิ่นมีใบที่เต็มฟอร์มนะครับเพิ่นก็จะ ไปคล้ายๆกับ บอนสีปีกกินนารีนะครับผมแต่ว่าบอนสีปีกกินนารีนั้นก็จะเป็นสีชมพูใบเรียวยาวเหมือนกันนะครับผมซึ่ง ลักษณะโดดเด่นของเพิ่นนะครับผมเนาะก็คือ ใบที่ผิวและสวยนะครับผม เมื่อเขาแก่เต็มฟอร์มนะครับผมเมื่อเขาแก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนาะ เขาก็จะมีใบที่เข้มและมันวาวนะครับผม อันนี้นะครับผมบางครั้งนะครับผมเขาก็จะเหมือนหางปลากระเบนนะครับผมซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมเป็นบางใบนะครับอันนี้ผมเห็นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ ลักษณะแบบนี้นะครับผมคือบางครั้งนะครับผมเพิ่งก็จะมีลักษณะที่แปลกแผงออกไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม ซึ่งบอนตัวนี้นะครับมีในแคตตาล็อกนะครับผมนักสะสมนะครับผมจริงแล้วนะครับผมในแคตตาล็อกนะครับผมจะขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับผมทุกท่าน มองจากภาพไอ้แคตตาล็อกที่ผมนำมาแปะไว้ให้นะครับผมเนาะสะโพกมันก็ยังกว้างอยู่ได้ครับผมซึ่ง ใกล้เคียงกับฮองเฮานะครับผมเนาะ ก็ให้ดูสีของเขาเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ความมันวาวของใบเพิ่นนะครับผม ซึ่งตอนที่เพิ่น ยังบ่ใหญ่เต็มฟอร์มนะครับผมใบเพิ่นก็จะไปคล้ายๆกับ กวนอูนะครับผมเนาะ สำหรับกวนอูนั่นครับผมเขาจะมีเม็ดนะครับผมเนาะแต่ว่านาคราชนั่นเพิ่นจะบ่มีเม็ดนะครับผมลักษณะคล้ายๆกันแหละครับผมเนาะกับกวนอูนะครับผม และก็เมื่อ แก่เต็มฟอร์มนะครับผมเพิ่นก็จะสีเข้มแล้วก็สวยนะครับผิวนะครับผม คือบางครั้งนะผมจินตนาการเหมือนพญานาคราชนะครับผมเนาะกำลังลอยน้ำนะครับผมเนาะซึ่งตรงนี้ก็เป็นหางของเพิ่นนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นจินตนาการส่วนบุคคลนะครับผมเนาะ ซึ่งผู้ตั้งชื่อกับบ่รู้แน่ชัดนะครับผมว่าเป็นผู้ใดนะครับผมเนื่องจากเพิ่นกับบ่ได้มีตำราบอกนะครับผมเนาะหรือว่าผู้ใดฮู้ก็ช่วยพิมพ์มาบอกนะครับผมเพิ่มเติมในเด้อครับผมส่วนตัวนี้นะครับถ้าผู้ใดอยากได้แต่ว่ามีฮองเฮาอยู่นะครับผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะต้องอาศัยวัดดวงเอานะครับผมกว่าจะได้นะครับผมเนาะเพราะว่าต้องอาศัยเวลา นานๆไปนะครับผมเนาะจนแก่จัดๆนะครับผมจนมีหัวลักษณะแปลกๆอย่างนี้นะครับผม นี่ครับคือหัวที่ เพื่อนของเขานะครับที่ลงหัวนะครับดูนะครับผมเนาะ นี่ครับหัวใหญ่ซ้ำกับปั้นเด็กน้อยผู้เด้อนี่ครับผมไม่ธรรมดานะครับผมเนาะเพิ่นจะสิมีการกลายของเซลล์ของเขานะครับจะมากลายเป็นนาคราชอีกทีนึงนะครับผม ถ้าใครผ่าหัวเรื่อยๆนะครับผมก็โอกาสกลายก็มีอยู่นะครับผมแต่ว่าจะใบบัวเรียวยาวคืออย่างต้นฉบับที่ทำแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับผมเนื่องจาก เขางอกขึ้นมาใบแรกอาจจะยาวผิวสวยเลยนะครับผม ความพิเศษของเพิ่นนะครับผมยังมีได้ลุ้นต่ออีกนะครับผมทุกท่านซึ่งตัวนี้นะครับผมเมื่อนานๆไปนะครับ เพิ่นก็จะเป็นสีเขียวสายรุ้งนะครับผมแล้วก็แทรกเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมถ้ากลายไปอีก step หนึ่งเพิ่นก็จะเป็นนาคินเทวราชนะครับผมซึ่ง จะหายากขึ้นไปกว่านาคราชอีกนะครับผมทุกท่าน บอนตัวนี้ว่าหายากแล้วนะครับผมนาคินเทวราช ที่เป็นแผงแบบ สีเขียวตัดกันนะครับยิ่งหายากขึ้นไปอีกนะครับผมทุกท่าน เมื่อเลี้ยงไปนานๆนะครับผมเพิ่นก็จะมี สายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งมีชื่อว่านาคินเทวราชตัวนี้นะครับผมจะออกโทนเขียวเยอะนะครับผมเนาะเรียกว่าฮองเฮาแผงนั่นเองนะครับผมบอนแปลกๆตัวนี้ผมจะชอบมากๆเนื่องจาก หลายๆสวนก็บ่ค่อยมีสะสมนะครับผมก็จะชอบสะสมของแปลกๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เอาเป็นว่าค่อยๆศึกษาค่อยๆสะสมไปแล้วกันนะครับผมเนื่องจากบอนตัวนี้ก็เป็นบอนที่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับผมเนาะยิ่งเป็นริ้วสายรุ้งแล้วนะครับผมเนาะลูกค้าท่านนี้ได้ไปถือว่าสุดยอดนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับเป็นริ้วสายรุ้งนะครับผมทุกท่าน นานทีก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมซึ่งการเก็บสะสมของผมนะครับผมก็จะเก็บต้นเล็กไว้นะครับผมเนาะ นำต้นสวยๆนั้นส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผมให้ไปเลี้ยงต่อนะครับผม มาเบิ่งต้นที่ผมสะสมไว้นะครับ นี่คือต้นที่ผมสะสมไว้นะครับผมทุกท่านซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะมีสีเขียวแทรกนะครับผมเนาะ เพิ่นวันนี้ฝนตกนะครับผมเนาะถ้าบ่มีฝนตกก็จะเห็นถึงรายละเอียดตรงนี้นะครับผมก็จะมีเม็ดสีเขียวกระจายเต็มพื้นใบเลยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ เวลาเขาเล็กๆนะครับผมเราจะสังเกตได้จากเขาจะมีสีเขียวแทรกเขาจะกลายไปเรื่อยๆนะครับผมเขาจะมีลักษณะคล้ายๆต้นแม่เขานะครับผม ซึ่งเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเห็นบ่ครับตรงจะเป็นเม็ดเขียวๆนะครับผมกระจายนะครับผมตรงพื้นใบนะครับผม ถ้ามีเวลานะครับผมคนที่เป็นเจ้าของนะครับมานั่งเบิ่งก็จะเพลินเลยล่ะครับผมเนาะ นี่ครับมีเรื่องราวมี story นะครับผมให้เราเบิ่งนะครับผมเนาะมี texture นะครับผมเนาะ คล้ายๆว่าเป็น ศิลปะ ทางธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะครับที่เป็น สร้างสรรค์ไว้ให้ผู้คนได้เชยชมนะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้ก็ยังมีแบ่งอยู่ด้วยครับผมเนาะนี่คำผู้ใดบ่ทันก็เอากระถางน้อยไปเลี้ยงต่อเอาแล้วกันนะครับผมเนาะ นี่ครับเอาติดตามไว้นะครับผมเนาะจะมีไม้สวยๆมาให้ชมอย่างนี้เรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ